สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา อยู่กับเพื่อนๆของผมนะครับ
เราเข้าเกมเลย
เรื่องเกมอะไรล่ะ วันนี้จะมาเล่นเกม
เอากำลังดูคลิปอยู่นะครับ
ดูคลิปพี่อะไรกูถ่ายคลิปเว้ย เฮ้ยครับ เราก็จะทำการ ให้โหลดเกมมาครับ แล้วก็ซูเปอร์เวลลี่แลบ
เฮ้ย มึงไม่ดีเลยยังไงวะ แบบถ่ายเอาไปลง YouTube ไป
ก็นี่ไง
อืมเอาไงอ่ะ
เออมีโปรแกรมแล้วมึงก็ต้องรู้เครื่อง นี่ครับดูเครื่องก่อนอือหือโคตรเท่ คุยอย่าเพิ่งมาตอนนี้นะ อืมเสียงโคตรดังเลย
ท่านผู้ชมดูอยู่ อัดอยู่ไหมนี่
อัดอยู่สิ
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูดู เขาจะเห็นเหรอนี่
เห็นหมด
เดี๋ยวใน YouTube
เราทำอะไรก็เห็นหมด โอ้ย นมก็อร่อยนะเว้ย อย่าทำมือกูสั่นดิ
ท่านผู้ชมดูอยู่อย่าพูดคำหยาบ
พูดครับไม่พูด
เราต้องเอาไปลง YouTube แล้วจะพิมพ์คลิปอะไรเหรอวะ
กูลงคลิปแล้วหลายคลิปอยู่ สองคลิป
นั่ง จี ที เอ ยังลงอ่ะ
<laughs> ลงอะไร
จี ที เอ อ่ะ
อ๋อ
ถ้าเต้นผมรักเมืองไทยอ่ะ ใช่ไหม
แต่มันก็ต้องนานมาแล้วนะเพื่อน
ปรับให้มีซอมบี้แล้วก็ไป
โอ้กูว่ากูปรับให้ไม่มีไม่ให้มีซอมบี้ดีกว่าเดี๋ยวกูตาย
ท่านผู้ชมดูอยู่
ใครวะ กู
เขาดูโปรแกรมไหน
แป๊บนึงครับ จบคลิปก่อน
เอาไปบันทึก
กูจบคลิปก่อน
เฮ้ยสอนรู้หน่อยว่าเอาไปบันทึกให้เลยลงยูทูบ
จบคลิปก่อนนะครับ